สวัสดีครับวันนี้วันที่ 2 ตุลาคม 2567 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ตัว เครื่องยนต์จำลองครับ กล่องมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์จำลองสำหรับ รถ Land Rover นะครับ Land Series นะครับ ก็ ถ้าเป็น Land รุ่นอื่นเนี่ยก็น่าจะใส่ได้เหมือนกันนะ ตัวผลิตภัณฑ์อันนี้เนี่ยเป็นของ Boom Racing นะครับ ก็ รหัสก็คือ BRX022378 นะครับ ก็ทำตัวเครื่องเนี่ยมาปิดฝาไว้ด้านบนนะครับ เพราะว่าในตัวเครื่องเนี่ยโดยปกติก็จะมีมอเตอร์อยู่นะฮะแต่ว่าเราพอเราเปิดปุ๊บเนี่ย มันก็จะเห็นมอเตอร์นะครับซึ่ง บูมเขาก็ได้ ทำมาจนได้นะครับเราก็รอมานานนะครับโดยปกติเนี่ยที่ รถของบูมหรือรถของยี่ห้ออื่นเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ ซื้อเครื่องที่เป็นฝาครอบแบบยี่ห้ออื่น แบบอื่นนะที่มาใส่ ต้องมาใส่แต่ว่าอันเนี้ยเขาทำออกมาเป็น ตัวเครื่องสำหรับตัวแลนโดยเฉพาะเลยนะครับมันก็จะตรงรุ่นนะครับแล้วก็ สวยงามนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือพอมันเปิดฝากระโปรงได้เนี่ยเปิดแล้วเนี่ยมันก็ควรจะมีเห็นเป็นเครื่องนะครับจะได้โชว์ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าอันนี้ตัว วัสดุเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งเขาก็มีมาให้1ชิ้นในนี้ใน1ถุงนะแล้วก็มีแบบนี้ แล้วก็จะมี พวก รายละเอียดมีพวกสายไฟต่างๆนะครับ ดอกสว่านก็มีนะ แล้วก็ตัวอย่างพวกตัวน้ำยา ที่เป็นใส่ สำหรับ น้ำปัดน้ำฝนเนี่ยก็จะมีให้ด้วยนะครับเป็นใสๆนะแล้วซึ่งเราก็สามารถใส่น้ำยาเข้าไปในนี้ได้ด้วยนะครับมันให้เป็นสี ปกติน้ำยาที่ใส่ก็จะเป็นสีฟ้าๆนะมันจะได้ดูแล้วมันเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบูมเนี่ยก็ทำ รายละเอียดออกมาเนี่ยก็ผ่านการคิดมาอย่างดีแล้วนะครับก็มีความสวยงามนะครับแต่ว่า ของที่มาเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับถ้าเราอยากจะให้สมจริงนะครับเราก็จะต้องมาพ่นสีเอานะครับตามชิ้นต่างๆแต่ว่าดูแล้วก็ไม่ยากนะครับซึ่งบูมก็ให้ระดับความยากนะครับก็มี5ระดับเนี่ยเขาให้ไว้ที่ระดับ3นะครับก็ไม่ยากนะเพราะว่ามันมีชิ้นส่วนไม่เยอะนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครอยากจะได้ทำสีเนี่ยก็ลองไปดูว่า ตัวต้นแบบที่อยู่ในรูปเนี่ยมันเป็นสีแบบไหนยังไงหรือว่าเราอาจจะไปดูหาข้อมูลจากรถจริงนะครับว่ารถจริงมัน ตรงไหนเป็นสีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูจะพามาดูใกล้ๆนะครับว่าใน ตัวชิ้นส่วนเขาเนี่ยจะมีอะไรให้บ้างนะครับ
อ้าวมาดูนะครับ ในถุงเนี่ย ก็บรรจุอะไรบ้างนี้ก็จะเป็นตัว เขาเรียกรังผึ้งนะรังผึ้งที่อยู่ด้านหน้าฝากระจังนะครับอันนี้ก็จะเป็นฝานะครับ ฝาเครื่องด้านบนนะครับ แล้วก็ รายละเอียดเยอะเลยนะมีพัดลมด้วยนะครับ พัดลมหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ ตัวกล่อง ใส่แบตเตอรี่นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยของบูมเนี่ยที่ ผ่านการคิดมาเป็นอย่างดีเนี่ยก็เพราะว่าตัวกล่องแบตเตอรี่เนี่ยเขา กล่องแบตเตอรี่เนี่ยสามารถที่จะเปิดนะครับเปิดฝาปุ๊บแล้วก็ เปิดสวิตช์ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครใช้ มอเตอร์ฟิวชั่นอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะเอาตัวกล่องเนี่ย เอาตัวสวิตช์เนี่ยใส่เข้าไปในกล่องนี้นะครับแล้วก็เปิดฝาที่เป็นรูปแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ กดสวิตช์ได้เลยนะครับซึ่ง สุดยอดมากเลยนะแบบเนียนมาก แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็มีฝามี อันนี้เขาเรียกอะไรว่าจานจ่ายป่ะไม่รู้นะเนี่ยจานจ่าย กล่องแบตเตอรี่ปลั๊ก หัวเทียนต่างๆนะครับมีให้ครบเลยนะครับ เราก็บางชิ้นส่วนเนี่ยก็จะต้องมา ไขน็อตบ้างนะครับหรือว่าติดกาวบ้างเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการติดกาวนะครับเดี๋ยวเราแกะมาดูอันนี้เนี่ยจะเป็น เดี๋ยวผมจะมาใส่รถของผมนะครับ หลังจากเดี๋ยวจะลองทำสีแบบว่าเบาๆดูนะ ไม่รู้จะเป็นไงบ้าง ไม่น่ายาก นี่ก็เป็นพวกกรองอากาศนะครับ เนี่ยก็จะมีหม้อกรองอากาศแบบรถแบบ รุ่นเก่าเลยนะครับ สายหม้อกรองอะไรต่างๆนี้ตัวถ้อยเสีย ตัวคล้ายๆตัว header นะครับ ก็ ครบเลยสวยแล้วก็น้ำหนักไม่หนักนะครับ น้ำหนักเบานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกนะครับก็คือเป็นตัว ที่ใส่ ไอ้ น้ำ เหมือนน้ำยาล้างกระจกนะครับ แล้วก็ใส่ น้ำยาที่มันเป็นสีๆอะไรไปใส่เข้าไปสีฟ้าอะไรเงี้ยมันจะได้เห็นนะครับ วิ่งไปวิ่งมา สวยแล้วก็ ใน ถุงเนี่ยก็จะมี เข็มฉีดยามาให้ด้วยนะครับ ผมว่าก็คงเอาไว้ใช้สำหรับดูดน้ำยาเพื่อดูดน้ำเนี่ยเพื่อที่จะเอาใส่เข้าไปในนี้นะ ใส่ไปตัวที่น้ำยาเช็ดกระจกเนี่ยนะครับ แล้วก็มีพวกสายไฟน็อตนะครับ สว่านก็มีให้นะครับ แล้วก็ ตัว กาวสองหน้านะครับ แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆนะครับนี่เป็นบอสนะครับ สติกเกอร์ต่างๆ แล้วก็ฝาแบตเตอรี่นี่ ก็อยู่ตรงนี้ นี่ฝาแบตเตอรี่เดี๋ยวแล้วก็สติกเกอร์แปะนะครับ ก็ทำเหมือนนะครับ ครบ ถือว่า ก็เพิ่มความสวยให้กับรถสเกลของเรานะครับ เวลาเล่นก็จะได้ สวยจอดโชว์ตั้งโชว์ก็สวยนะครับ สำหรับใครที่มีตัวแลนนะครับ ก็ จัดได้เลยนะครับ ตัว อันนี้ราคา 1190 นะครับ ราคาดีด้วยราคาเกือบเท่าหน้าเว็บของฮ่องกงนะครับ Realistic Engine ตอนนี้บูมก็จะทำกล่องเป็นแบบลักโล่นะฮะก็จะเป็นสีน้ำตาล เรียบๆนะครับ ครับก็ เรียบร้อยนะครับ การรีวิวตัว ฝาครอบเครื่องยนต์จำลองนะครับ จาก Boom Racing นะครับ ก็ใส่ได้สำหรับ Land Series นะครับ แล้วก็อาจจะเป็น Land รุ่นอื่นนะครับ ที่เปิดฝากระโปรงได้ก็จัดได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว body แข็งเนี่ยของ Land Series 2เนี่ยก็ออกมาแล้วนะครับ สำหรับท่านที่สนใจตัวเครื่องนะครับก็ ไลน์มาก็ได้ครับไลน์ก็ HD Alien นะครับ แล้ว inbox มาในเพจ Facebook นะครับ ก็คือเพจก็ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ เดี๋ยวเราจะส่งรูปเพิ่มไปให้นะครับ นี้แล้วก็ราคาสวยงามนะ ราคาดีนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ